ปลายฟ้าณัชภรณ์ อุ่นสวัสดิ์ มีชื่อเดิมว่าอรนุช อุ่นสวัสดิ์ เกิดวันที่ 16 กันยายน 2539 ปัจจุบันอายุ 25 ปี ส่วนสูง 161 เซนติเมตร เกิดที่กรุงเทพมหานคร ศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปัจจุบันกำลังมีผลงานละครเรื่อง วานวาสนา ออนแอร์ทางช่องวัน 31 ด้านชีวิตในวงการบันเทิงของปลายฟ้า เคยผ่านงานการแสดงกับซิทคอมมาแล้วหลายเรื่อง เช่น เป็นข่าว ลูกพี่ลูกน้อง บ้านนี้มีรัก มาวัดกันมั้ย ส่วนผลงานละครก็คือเรื่อง สายรักสายสวาทและวานวาสนา ที่กำลังออนแอร์อยู่ตอนนี้ นอกจากนี้ยังเคยเล่นมิวสิกวีดีโอเพลง รวมถึงภาพยนตร์อีกด้วย ด้านชีวิตส่วนตัวของปลายฟ้า เป็นคนร่าเริงยิ้มเก่งสดใสโกรธง่ายหายเร็ว เจ้าตัวยังเคยบอกอีกว่าตอนเด็กๆเป็นสายแสบซน จนทำให้หัวและคางแตกตลอด ส่วนเรื่องความกล้าแสดงออกก็ฉายแววตั้งแต่เด็ก เพราะชอบทำกิจกรรมของโรงเรียนมาตั้งแต่สมัยประถมศึกษา จนถึงระดับมัธยมศึกษา อาทิร้องเพลงรำไทย โดยมีคุณย่าเป็นครูสอนร้องเพลงลูกทุ่งให้ตั้งแต่เด็ก วานวาสนาออกอากาศทุกคืนวันจันทร์และอังคาร เวลา 20:20 น.ทางช่องวัน 31 สามารถติดตามปลายฟ้าได้ทางไอจีชื่อ PFNCHP